สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กัน ในรถนะฮะนี่ไปอยู่ 3-4 แถวอยู่ถึงข้างหลังนู้นเลยนะฮะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำไหว้ด้วยไหว้ <laughs> โอเคอ่ะเราจะไปไหนอ่ะเจียวพูดเองก็ได้
我们要去哪里呀？我们要去เราจะไป อำเภอหมีเล่อ
เฮ้ยจังหวัดสิ
อำเภอหมีเล่อของจังหวัด红河
อ๋อ
嗯。
ชีชีโผล่หน้ามาอีกครั้งหนึ่งชีชีอยู่ไหน
我看一下你的。
โอ้โหชีชีอยู่ตรงนี้เลยฮะแต่น้องสโนวี่ไม่เห็นนะครับเพราะอยู่หลังสุดนู่นเลย นะครับเต็มไปด้วยกระเป๋าฮะ เอาแล้วทำไมคราวนี้ไปหมีเล่อชีชีเจียวเคยไปยัง
ไม่เคยค่ะ ก็อากาศจะอุ่นกว่าที่นี่ก็เลยคิดว่า
ไม่ชื่อหมีเล่อนี่คือเป็นชื่ออะไร
ชื่อพระ
ชื่อพระนะฮะ
ตัวอ้วนๆ
พระที่
ที่ ของคนจริงอ่ะน่าจะเคยเห็นอ่ะที่เป็นหัวใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้นิดนึงฮะ คือภาษาจีนเนี่ย พระองค์เนี่ยนะครับก็คือหมีเล่อที่ เจียวได้พูดเมื่อกี้ไว้นะครับก็คือหมีเล่อฝงก็คือพระ ถ้าแปลก็คือพระเมตไตร นะครับก็คือที่จริงแล้วเป็นพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองที่ เขายังท่านดีกว่าท่านยังไม่ได้มาจุตินั่นเองนะครับเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ต่อจาก พระสมณโคดมพระพุทธเจ้าที่เราคุ้นเคยกันในยุคของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยเมืองที่ไปฮะก็คือชื่อเมืองหมีเล่อเลยก็คือเป็นชื่อแบบพระเลยนะครับแล้วก็เป็น มีพระอยู่ที่นั่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอ
ภาพวงหมีเล่อที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เจียวบอกใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฮะที่ตั้งอยู่ที่นั่น นะครับก็ต้องบอกนิดหนึ่งว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับ นิกายมหายานเนี่ยก็จะอยู่ในประเทศจีนนะครับ อยู่ในประเทศจีนเยอะที่สุดเนาะของประเทศไทยนี่จะเป็นนิกายเถรวาทนะครับ
我们昨天在那个摊都是鲜。
ซึ่ งในตอนนี้นะฮะก็ ถ่ายบรรยากาศนะครับผมเดินทางจากลี่เจียง ไปที่นู่นประมาณกี่กิโล
600กว่ากิโลไม่ถึง700
600กว่ากิโลที่จริงเมืองนี้ก็อยู่ติดกับเมืองคุนหมิงเลย นะครับ คือในมณฑลยูนนานที่ผมอยู่เนี่ยจะมีหลายๆจังหวัดไว้ง่ายคุนหมิงก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่ง นะครับที่ผมไปเนี่ยเป็นจังหวัดหงเหอนะครับแต่ว่าไปอำเภอหมีเล่อนะครับน่าจะพอเข้าใจแล้วนะ
要等一下才见得到。
ลี่เจียงที่ผมอยู่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ก็คือ เวลาเดินทางไปในเขาเรียกว่าในแต่ละจังหวัดอะที่มันเชื่อมแต่ละจังหวัดนะฮะ มันจะมีถนน เนี่ยครับเขาเรียกว่า4เลนเนี่ยนะครับ แต่ภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเกาสู้กงลู่ เกาสู้กงลู่ก็คือ ถนนหลวงนั่นแหละ ถนนหลวง ถนนทางด่วน ถนนหลวงทางด่วนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง รัฐบาลเขาทำนะ คือเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ มันจะไม่มี คือถามว่าถนนเส้นเก่า ที่แบบว่าเป็นแบบถนนธรรมดามีไหม ก็มีอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กัน นะครับ เขาจะใช้กันเฉพาะคนที่ อยู่ในละแวกนั้นๆน่ะ ก็จะใช้ถนนเส้นเก่านะครับ แต่ถนนพวกนี้จะเสียเงินนะ ขึ้นมาก็จะเสียเงินเป็นช่วงๆนะ เป็นเสียค่าทางด่วน นะครับ แต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ก็จะขึ้นทางด่วนหมด เพราะว่ามัน อย่างน้อยที่สุดก็เป็น4เลนอ่ะ บางที่ก็เป็น6เลนก็มีแล้วแต่ว่าเมืองไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางเนี่ยสะดวกมากนะครับ แล้วก็ ทางรัฐบาลเองเขาก็ทำเรื่อยๆนะครับ จังหวัดเล็กๆก็ทำเรื่อยๆ แม้แต่ ในจังหวัดเอง ที่แบบว่าเป็นอำเภอ นะครับ เป็นระหว่างอำเภอเนี่ยก็ทยอยทำเรื่อยๆ นะครับ ก็สะดวกมากๆครับ ก็พูดเรื่องใบขับขี่นิดนึงนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าผมมาอยู่ประเทศจีนเนี่ย แล้วก็ ขับรถได้เนี่ยใช้ใบขับขี่อะไรนะครับ มีคนถามหลายคนเลยบอกว่าใช้ใบขับขี่นานาชาติของประเทศไทยหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะใช้ไม่ได้นะ มันจะใช้ได้แค่บางประเทศนะ แต่ประเทศจีนเนี่ย ผมใช้ใบขับขี่นั้น มาประกอบนะแล้วก็สอบแค่ทฤษฎี นะครับเนี่ยผมนี่ใบ ปิดนิดนึง ปิดข้อมูลนิดนึงนะเนี่ยผมเอง นะครับ คือผมสอบตอนนั้นที่สอบเป็นทฤษฎี ก็สอบทางคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษสอบนะ ไม่มีภาษาไทยนะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษ กับภาษาจีน นะครับ ก็ตอนนั้นผมไม่ได้สอบภาคปฏิบัติเนาะ ปฏิบัตินี่ไม่ได้สอบเลยนะ สอบแต่ทฤษฎี ก็คืออ่านหนังสือ นะครับ อ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะ สอบก็ภาษาอังกฤษ มันคะแนนเต็ม100ฮะผม มันต้อง 90 ถึงจะผ่านนะ 90 ขึ้นไปถึงจะผ่าน ผมได้ 90 พอดี ผ่านเป๊ะเลยตอนนั้นนะ พอเข้ามาบริเวณเมืองต้าหลีนะครับ จะเห็นกังหันลมอยู่บนภูเขาเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเมืองต้าหลีนี่เป็นเขาเรียกว่าเมืองลมนะฮะ ลมแร มาก ที่จริงที่ลี่เจียงเองลมก็แรงแล้วนะครับ แต่ว่าต้าหลีเนี่ยลมแบบ ลมแรงสุดๆลมแรงทั้งเมืองเลยนะครับ นี่เขาเลยใช้กังหันลมเพื่อไป ใช้เป็นพลังงานทดแทนนะก็คือปั่นไฟฟ้าครับ เห็นอย่างนี้เล็กๆนะฮะ แต่ที่จริงสูงเป็น 30-40 เมตรนู่นนะ <laughs> สูงมากนะฮะเพราะว่าอันนี้มันอยู่บนภูเขาครับ ตอนนี้เรามาแวะที่พักริมทางปกติที่พักริมทางพวกนี้นี่ก็เป็นของรัฐบาลหมดเนาะ เป็นของรัฐบาลแต่อาจจะมีบางที่ที่สัมปทานให้เอกชนมาช่วยทำใช่ไหม
เขาก็
ก็อาจจะมีบ้าง
เอกชน
เช่าให้เอกชนทำบ้างนะครับ ก็มีเรื่อยๆฮะ
都是在双廊
มีเรื่อยๆตามทางเลยนะครับ ก็ที่พักริมทางก็มีทั้งปั๊มน้ำมันทั้งห้องน้ำทั้งร้านขายของทั้งร้านกินข้าวอะไรพวกนี้นะครับ
这是什么？
สำหรับมณฑลยูนนานนะครับมีภูเขาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการ ทำถนนหลวง ถนนซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยนะครับ ก็เลย จะต้องมีการเจาะภูเขาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะให้ถนนมันตรง มันถึงจะด่วนได้มันถึงจะใช้ความเร็วได้ นะฮะไม่งั้นมันภูเขาเยอะมันก็จะคดเคี้ยวนะครับ แต่ทีเนี้ย บอกว่ามันด่วนได้ก็ไม่ได้ว่าด่วน ได้เยอะนะครับก็จะขับตามความเร็วที่เขากำหนดไว้ นะฮะบางจุดก็60 80 100 120แค่นั้นเองครับ แล้วก็เขาจะมี ตัวกล้องถ่ายความเร็ว นะกล้องถ่ายความเร็วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูมีเรื่อยๆฮะตลอดทางครับ กล้องจับความเร็วอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ นี่ฮะเห็นไหมที่มันเป็น ตรงเนี้ย นะฮะ มันจะจับความเร็วแล้วถ่ายอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ ถ้าใครความเร็วเกินกำหนด นะฮะก็จะโดนหักคะแนนมันจะส่งข้อความมาทางมือถือเลยฮะ คือเขาถ่ายป้ายรถเนาะแล้วรถนี้เจ้าของคือใครเขาก็จะหักคะแนนไปตามนั้น คนจีนกลัวมากครับ เพราะว่าถ้าโดนหักคะแนนแล้วนะฮะมันจะมีแบบว่ายึดใบขับขี่ นะครับโดนปรับบ้างหรือว่าโดนหักคะแนนเยอะไปก็คือ ต้องไปสอบใหม่และสอบใบขับขี่ที่จีนยากมากนะฮะ สอบยากมากๆไม่เหมือนผมเมื่อกี้นะผมสอบแค่ทฤษฎี แต่ของคนจีนเขาสอบปฏิบัติด้วยสอบยากมากครับ หรือบางทีอาจจะ โดนยึดใบขับขี่ไปตลอดชีวิตเลยอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้เราแวะที่พักริมทางอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทานอาหารกลางวัน ลงรถมาเขาบอกว่าที่นี่เป็นที่เที่ยวเหรอนะฮะ นี่ที่นี่เป็นที่เที่ยว นะครับ เด็กก็สนุกไปเรื่อยฮะ ที่จริงก็ยังไม่ใช่ที่เที่ยวอะไรนะครับ แต่ ตอนนี้นะฮะ เห็นเขาบอกว่าจะกินอะไรง่ายๆกัน เพราะว่า อยากจะ ไปถึงปลายทางก็คือเมืองหมีเล่อเนี่ยเร็วๆหน่อยนะครับ อยู่ข้างหลังเลยไม่เห็นเลย สวัสดีค่ะแล้วที่พกอะไรมานี่ โอ้พกพัดลมมาด้วยนะที่ลี่เจียงไม่ได้ใช้นะฮะเพราะที่ลี่เจียงจะหนาวนะครับ โอเคแล้วสโนวี่ล่ะ เดี๋ยวเราไปหาสโนวี่กันนะฮะสโนวี่สวัสดีค่ะ ไม่เห็นสโนวี่เลยตั้งแต่เมื่อกี้สโนวี่อยู่ข้างหลังสุดนะฮะสโนวี่กินอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ อ๋อกินช็อกโกแลตนะฮะ โอเคโอเค มาเลยเด็กมี4คนครับมาด้วยกันวันนี้นะรวมทั้งหมด 6 7 8 9 คนพอดีครับ คือที่จริงจากลี่เจียงเนี่ยไปจนถึงเมืองหมี่เล่อเนี่ยนะครับของจังหวัดหงเหอเนี่ยนะฮะ เจียวบอกแค่600กว่ากิโลเมตรฮะ ถ้า เราคนไทยก็อาจจะคิดว่าทำไมต้องรีบนะ เพราะปกติ เราขับกันแบบว่าอย่างเช่นเข้าไปกรุงเทพเนี่ยนะอย่างผมอยู่เชียงใหม่ผมเข้าไปกรุงเทพมัน700กว่ากิโลมั้ง นะบางทีก็อัดเต็มที่ก็6ชั่วโมงครึ่งก็ถึง7ชั่วโมงก็ถึงใช่ไหมฮะ ที่จริงมันอยู่อย่างนี้ครับมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าที่จีนเนี่ย เขาตรวจจับใช้กล้องอะนะที่ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่เมื่อกี้เขามีกล้องอยู่แบบตลอดทั่วทางทั่วถนนเลย คือตลอดอะว่าง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเร่งความเร็วไม่ได้นะครับ สูงสุดก็ได้แค่120ฮะ แต่ที่ประเทศไทยบางทีเราใส่กันไปเท่าไหร่ฮะ103 104 105 105 160ใช่ไหม แล้วแต่รถนะฮะ ที่จริงมันก็ผิดกฎหมายนะแต่ว่ามันก็มีแอบบ้างใช่ไหมครับในบางช่วงมันก็เลยถึงเร็ว เพราะฉะนั้นที่นี่ส่วนใหญ่ก็มันได้ไม่ถึง120อะ บางจุดยังได้แค่80อย่างเงี้ยมันเลยช้ามากฮะ อะไร สวัสดีค่ะอ๋อเมื่อกี้ลืมสวัสดีนะกลับมาสวัสดีใหม่นะครับ ก็มีหลายๆท่านบอกว่าให้ถ่ายเด็กเยอะๆนะฮะผมก็พยายามนะฮะแต่ว่าบางทีเด็กมันเขาเรียกว่ามันยุ่งหน่อย ควบคุมยากนะบางทีวิ่งไปนั่นวิ่งไปนี่บางทีร้องไห้บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายตลอดนะครับ แต่จะพยายามนะฮะ ลากผมนะฮะลากผมไปคือ เรารีบๆกันอย่างเงี้ยนะฮะที่จริงมันก็มีร้านอาหารแหละแต่ว่า <laughs> เขาบอกว่าเขาจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันฮะ เนี่ย
宝贝，你吃这个汤达人还是吃海鲜的？
เขาบอกว่าจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคือใส่น้ำแล้วก็ มันจะได้ใช้เวลาแค่ 10-15 นาทีก็จะได้ไปแล้วนะครับเพราะว่า ปกติจุดที่พักริมทางอย่างตรงเนี้ยนะที่จริงก็มีร้านอาหารอยู่ตรงเนี้ย แต่คนมันเยอะแล้วก็ต้องรอนานฮะ รอนานมันจะไม่ทันนะครับ เขาเลยกินมาม่ากันของหนูอะไรอ่ะ หนูกินกุ้งนี่เหรอ นะฮะ ไม่ได้กินบ่อยนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมกินบ่อยไม่บ่อยนะนานๆทีฮะ
姐姐哪个是姐姐哪个是章鱼？
你喝这个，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 好好好，买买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 ，
姐姐哪个是
你找我买。
อ๋อไม่เผ็ดดีกว่ากลัวไม่อันนี้อะไร
章鱼？啊，你看到。姐姐哪个是章鱼？
อุ้ยอันนี้แปลกๆอันนี้อะไรเนี่ย หยาง
走吧，走吧，走吧。
หยาง หยางเว่ยเหรอหยางเว่ย บำรุงกระเพาะเหรอ หรือว่าอะไรแปลว่าอะไร
还有小章鱼，小章鱼，
เว่ยเต้าเหรอ เป็นยี่ห้อนั่นแหละนะมันเป็นอะไรเป็น
章鱼，
นมเปรี้ยวเหรอ
章鱼。
อ๋อจางหยีแปลว่าอะไรปลาหมึกพูดว่าปลาหมึก พูดหน่อยหนูพูดหน่อยว่าปลาหมึก อันเนี้ยจางหยีเนี่ยคือปลาหมึกตัวเนี้ยพูดที่ปลาหมึก
章鱼。
เป็นปลาหมึกค่ะ โอเค สรุปของซีเป็นนมเปรี้ยวใช่ไหม แล้วเป็นอะไรอะ
那边还有嘞。
นมเฉยๆอ๋อนมเป็นสีสีอ่ะ โอเค
我也要喝的。
อ้าวเลียนแบบกันแล้วจะเอาอีกนะฮะ จะเอาเหมือนซีซีนะครับ
小雪，你看这个面花了。
你去俩这边搞的呢？
还好，这人把还是把拉上别人怎么的？奶奶，这是你的吗？这个面可能是，或者是你一个人吃，我
你看它不是
这
อร่อยไหมคะ
会有
个不是妈妈的，这妈妈的。
อร่อยไหมคะ
吃吧？
อร่อยนะ
妈妈，这是不是你的？
那你要分给谁分？
ไม่เป็นไร
分到这里吧。
是爸爸的。
อันนี้ของผมครับ
Hello。
อาซีโชของตัวเองกินอะไรเสร็จบ้างอ๋อนี่
แล้วก็รู้
<laughs> มาม่ากับนม อ๋อหนูก็อย่างนี้อิ่มไหมคะ ไม่อิ่มเหรอ
เขาว่ายังไม่ได้กินสิ
พ่อกินยังไม่หมดนะฮะ
จะกินเอง
จะกินอีก
อร่อยไหมคะ好不好吃？ใช้มือใช้มือ谢谢啊，好吃吗？อร่อยไหมคะ
拜。
ครึ่งหลังผมขับครับเมื่อกี้พ่อเจียวเขาขับมานะครับครึ่งแรก ตรงเนี้ยครับ ก็คือตอนแรกเรารับบัตรมาตอนรับบัตรไม่ได้ให้ดู นะครับ อันนี้มาถึงตอนนี้ถึงคุนหมิงฮะ ถึงคุนหมิงก็เขาจะเก็บละเดี๋ยวลองดูว่าเท่าไหร่ผมว่าน่าจะขึ้นไป100 กว่า 200 กว่าแล้วเนาะ เพราะเรามา น่าจะ500 กว่ากิโลแล้วครับเดี๋ยวเราต้องผ่านคุนหมิงไปอีกเนาะ
ไปอีกชั่วโมงกว่า
เราไม่ได้ลงที่คุนหมิงตอนแรกผมนึกว่าไม่ถึงคุนหมิงอะที่จริงเกิน เลยคุนหมิงไปอีก ครับข้างๆก็จะ ตึกก็จะสูงนิดนึงเพราะคุนหมิงเป็นเมืองหลวงของ มณฑลยูนนานนะครับ417 หยวนครับก็
我也有
2,000 ประมาณ 2,100 บาทครับ
您将在当前高速
อันนี้เราก็ยังต้องขึ้นทางด่วนไปอีกรอบหนึ่งครับ น่าจะรอบสุดท้ายเนาะเจียว
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะมันจะไปเรื่อยๆนะฮะ คือดูแล้วเหมือนจะแพงเหมือนกันนะ <laughs> แพงไหม400 กว่าหยวนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ อันเนี้ยเรารับบัตรก่อนแล้วเดี๋ยวไปออก อีกที่นึงก็เก็บอีกนะฮะ แต่มันเร็วครับมันเร็วเพราะว่ามันตรงมาตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ รถติดนะฮะไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร จะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
ระวังโดนตำรวจจับนะขับรถแล้วเล่นมือถือ
นั่นโดนเจียวสั่งครับ ถึง เมืองหมีเล่อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องจ่ายเงินตรงนี้เดี๋ยวดูว่าจ่ายเท่าไหร่
小鱼看啥？
小鱼要准备付钱。
89 หยวนครับ
多少元？
ก็ประมาณ 450 บาท
80米后向右前方。
看看你发的表情包。
即将向右前方，向右前方。
没有，路边都摆起红酒在卖，我告诉你啊，还摆起红酒杯嘞。
请沿当前道路继续行驶2公里。
哇！
公路。
天气在家吹死的。
ถึงโรงแรมแล้วนะครับ
拜拜。
บ๊ายบายเหรอ
拜拜。
ถึงโรงแรมแล้วนะครับสโนวี่ถึงโรงแรมแล้วนะครับ อันนี้แซนดี้เล่นมือถืออยู่ฮะ ผมลงมาก่อนนะจอดรถไปข้างทางก่อน เข้ามาดูบรรยากาศตรงแถวล็อบบี้ก่อนฮะ นะฮะ นี่เจียวนะฮะ สองคน ซีซีทำหน้าแดงๆฮะ อาจจะโดนว่าอะไรมาฮะ อาจจะโดนว่าอะไรมาแน่ นะครับเพราะฉะนั้นเราถ่ายคนอื่นก่อนฮะ
草莓味。
หนูกินอะไร
草莓味的这个糖。
อ๋อ
好吃。
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะป้าป่าถ่ายบรรยากาศอ๋อตรงนั้นเป็นจุดชิมชาฮะ จุดชิมชานะครับผม โอเคฮะ ไม่มีแล้วล่ะ ครับ โอเค ตอนนี้เจียวกำลังต่อรองว่าขอจอดหน้าโรงแรมนะครับที่จริงมันจะมีใต้ดินฮะ แต่อ๋อนี่เป็นอะไร อ๋อนี่เป็นน้ำหรือเปล่า เป็นน้ำจริงหรือเปล่า
这个有电。
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่น้ำจริงนะ เอ๊ะ อ๋อเป็นน้ำจริงน้ำจริง อ๋อโยตี้บอกว่ามีไฟค่ะ หนูบอกมีไฟค่ะ เดี๋ยวไฟดูดค่ะ <laughs> โอเคครับจอดเรียบร้อยครับข้างน้ำข้างแม่น้ำกับข้างถนนนี่นะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าในนี้มันในเมืองเลย ถ้าจะไปกินข้าวไปอะไรเขาบอกว่าให้ เขาเรียกว่าเรียกรถอะนะที่นี่เขาจะเรียกตีตีนะฮะถ้าอยู่กรุงเทพก็ประมาณว่าเรียกแกร็บฮะเขาบอกว่าเรียกแกร็บดีที่สุดไม่มีที่จอดรถเสียเวลา นะแล้วเดี๋ยวกลับมาที่นี่ก็จะไม่มีที่จอดรถอีกนะฮะ เขาบอกว่า แจกไอติม แจกแบบ บุฟเฟ่ต์เลยเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
เขาบอกว่าแจกไอติมฟรีระวังมือ เลือกไอติมได้เลยนะครับ นี่เด็กเด็กรอเลยไอติมนะฮะ พี่ซีกินอะไร
เขาบอกว่าฟรีบุฟเฟ่
บุฟเฟ่เลยเหรอ
โอเค
免费。
บุฟเฟ่ชื่อ
这个拿给奶奶，给奶奶这个嘛，
妈妈，
นะ
妈妈，这是免费的吗？
爷爷也要这个。
ไม่มีแบบโคนเหรอ
这是免费的吗？
ไม่มีฮะ
赶快拿着上去。
ผมชอบกินแบบ
免费的吗？
คอนเนตโต้นั่นนะฮะที่มันเป็นกรวย กรวยกรอบๆนั่นน่ะไม่มี ถ้าไม่มีก็
妈，啊，我手太冰了。
อ๋อก็แต่ก็มีหลายอย่างอยู่นะ
อะไรก็ได้เอาไปเถอะ
แต่ว่าถ้าผมไม่กินไม่ชอบ <laughs> ผมกินไอติม กินแต่อันนั้นโอเคโอเคมัวแต่ถ่ายคลิปไง อ๋อนี่เจียวกระเป๋าใหญ่ฮะ แบกนี้เอาครับ โอเคไปชั้นไหน ชั้นไหนดี โอเคก็ทริปนี้เราอาจจะมีหลายๆคลิปใช่ไหมเจียว
我来拿，妈妈哪个是谁的？哪个是谁的？
ก็ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะฮะมีอีกหลายๆคลิปเลยฮะที่นี่ก็มีที่เที่ยวหลายที่อยู่เนาะ
这是谁的？
แล้ว
这谁的？我已经迫不及待的。
ปกติที่นี่คนไทยไม่ได้มาแน่นอนเพราะปกติมันเป็นเมืองแบบ เป็นเมืองรองนิดนึงนะฮะน่าจะไม่ได้มากันหรอกนะครับ แล้วก็ร้อนด้วยเอ้ยเป็นร้อนสู้ไทยได้ไงที่นี่ <laughs> นี่ซีซีมาจากเมืองหนาวฮะมาที่นี่บอกว่าร้อนครับ จะไปร้อนสู้ไทยได้ไงฮะ <laughs> ที่นี่ยัง อุณหภูมิอยู่ที่20กว่าอยู่เลยไม่ร้อน นะ เจียวเอ้ยใครทิ้งขยะ เก็บขยะด้วยอย่าทิ้งไปเรื่อย
8308应该是这里吧？060708。
โอเคเรา เดี๋ยวพาไปดูห้องก่อนฮะว่า โรงแรมที่จองนี้เป็นแบบไหนนะฮะ เราจองเรามากัน9คน3ห้องครับผม นอนกัน3ห้อง โอเคอ้อไม่ได้ใหญ่มากฮะ ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า มีอาบน้ำเหรอ อ๋อโอเคอาจจะมีโอ้ นี่มีอ่างอาบน้ำอ่างแช่น้ำน้ำอุ่นนะฮะเด็กชอบฮะ อ๋อนี่ไงตรงข้ามกันเลยนะฮะ อ๋อของผมใหญ่หน่อย
爸爸นอนตรงนี้
นี่ ของเรา3เตียง เพราะว่า5คนฮะของผม ให้ป้าป่านอนเล็กสุดเลยเพราะไม่
爸爸นอนคนเดียว
เพราะป่าใหญ่สุดเลย ข้างล่างเนี่ยใหญ่สุดเลยเนี่ย นอนพื้นนี่แหละ อ๋อเนี่ยเด็กจะชอบมากนี่ เด็กเขาจะชอบมากมาแช่น้ำอุ่นนะครับเพราะว่า มาจากเมืองหนาวไง นะฮะชอบแช่น้ำอุ่นกัน นะครับอ้าวเปิดหน่อยสิมีอะไร อ๋อนี่ก็เป็นชักโครกธรรมดานะครับแล้วก็เป็น เป็น ที่ฝักบัวอาบน้ำครับผม
为什么是分开的
นะฮะอ่ะโอเคงั้น เรา
这是游泳地方，这是游泳的地方。
นี่ เขาบอกว่าที่เล่นน้ำว่ายน้ำฮะนี่3คนครับ
好大。
อ่ะโอเคงั้น
我已经迫不及待早上就。
งั้นคลิปนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเรา bye bye กันดีกว่า bye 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 ค่ะแล้ว bye bye สวัสดีค่ะแล้ว
拜拜，สวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยสิ bye bye สวัสดีค่ะ
拜拜
สวัสดี แซนดี้ bye bye สวัสดีค่ะ
拜拜
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
妈妈，这是不是我的？爸爸。